อ่ะ มาสวัสดีมิตรรักแฟน ARK นะ วันนี้เราก็อยู่กันใน Ark Ascended ใน part ที่ สิบสี่ กันแล้วนะ ก็วันนี้เราจะไปจับไอ้เจ้าจระเข้แห่งหนองบึงกันนะ ก็น่าจะอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละ ไม่ไกลนะ คือที่เราจะไปจับจระเข้เนี่ย เพราะว่าผมใช้ไอ้เจ้าสไปโนลงทะเลไปนะ ก็เจอเมกาโลดอนครับ มันสู้ไม่ไหวนะ อีกอย่างคือมันว่ายน้ำช้ามากเลยอะ เราก็เลยต้องการไอ้เจ้าจระเข้นะ เพราะว่ามันน่าจะว่ายน้ำไวกว่า เคยเห็นมันว่ายน้ำอยู่นะ คือมันไวมาก เออ ผมต้มยาไว้นี่หว่า คือผมไปหาจับไอ้หมอนั่นมานะ มันก็ไม่ได้ครับ ไอ้เจ้า อะไรอะยูไทเรนัสนะ แม่งทำกรงเสียเปล่าครับ เออเอา เอาไอ้เสือไปดีกว่า น่าจะไวกว่า ตรงนี้เองนะ เอาตัวอื่นไปบ้าง เออ ไอตัวสองร้อยแรปเตอร์ก็ได้นี่หว่า ไม่ค่อยได้ขี่เลยอะ ขี่แต่อาเจนนะ แรปเตอร์ก็ได้ครับ ไวอยู่ ไป น่าจะอยู่ไม่ไกลอ่ะ แรปเตอร์ ไป ลุยโลด อ่า โอ้โห เลเวล ไม่ได้อัพเลยอะ damage หน่อยดิ เนื้อเน่าหมดเลยอะ ไม่ค่อยได้ขี่ตัวอื่นครับ นอกจากอยู่บนฟ้าสถานเดียว อันนี้ก็วันใหม่แล้วนะ หมอกมันก็ลงเรื่อยๆเลยอะ เหมือนมันเป็นฤดูหนาวเลยอะ พอหมอกจางหายฝนก็ตกครับ มีสองอย่าง เลือดเรายังไม่เต็มเลยอะ แม่งไปเสียเวลากับไอ้หมอนั่นนะ ทำกรงทิ้งไว้ตรงแดนหิมะนู่นน่ะ คือมันโดนคาโน่ฆ่าตายครับ ไอ้เจ้าอัลฟาคาโน่แม่งเยอะมาก กับแรปเตอร์นะ แถวนี้มีไหมเอง น่าจะอยู่แถวนี้แหละ Sarco เลเวลไหนก็ได้อะ คืออยากได้มันไป ลงทะเลอะ แม่งเสียเลือดอีกละ ปกติเห็นเต็มเลยนี่ อ๋อนี่ไง เอ้ยห้าสิบได้อยู่ มาแล้ววะ น้อง มานี่ เอ่อต้องระวังไอ้ตัวนั้นว่ะ ไอ้ตัวที่มันชอบกระโจนใส่เราอะ มันชื่อว่าอะไรไม่รู้อะ พิว พิว เอาหนีทำไมเอง อะไร เฮ้ยทำไมไม่สู้ละเอง มาดิ เอ้า เลเวลมันน่าจะน้อยนะ เออเราไม่มีเนื้อนี่หว่า แม่งหลับไปละ เวลห้าสิบเองอะ ไอ้งูอยู่ไหนเอ่ย ขอไอ้งูสักตัวดิ แรปเตอร์น่าจะไหวอยู่อะ แม่งงูไปไหนหมดวะ ต้องการเนื้อ ไอ้ตัวที่มันชอบกระโจนใส่เราอะมันชื่อว่าอะไรไม่รู้อะ ไหนอะไอ้งูอะ ต้องการเนื้อน่องอะ เฮ้ย ไอ้หมู ไอ้หมูได้แต่เนื้อนี้วะ ไม่ได้ครับ ผมต้องการเนื้อน่อง ไหนอะไอ้งู ไหนวะ เดี๋ยวเสียงมันอยู่ตรงนี้นี่ เฮ้ยนี่ไงไอ้ตัวนี้ไง ว่าแล้วไง ไปไหนละ เฮ้ยมันเอา raptor เราไปนี่ว่า เอา raptor เข้ามา เฮ้ยไอ้หมอนี่นี่ เออ แม่งดันมา <laughs> แม่งดันมางาบ raptor raptor มันตั้ง passive ไว้ครับ ไหนอะงูอะ ปกติเต็มไม่ใช่เหรอเอง ไปไกลๆเลยไป ไปไกลๆเลยไปแมลงปอ เฮ้ย อีกแล้วว่ะ เฮ้ย มันลักพา raptor อะไรอีกแล้วว่ะ ไอหมอนี่นี่ เดี๋ยว ไปก่อน <laughs> แม่งเดี๋ยวโดนลักพาตัวอีก แม่งแสบมากเลยอะ คือมันงาบ raptor ได้ครับ ถ้าเราขี่ไอ้ตัวใหญ่ๆมา มันจะมันจะเอาเราแทนนั่นน่ะ นี้ก็ได้วะ แม่งปกติเต็มเลยนะไอ้งูอะ เอา อ่ะ ไม่ต้อง passive ละเอง แม่งแสบมาก อ่า นี้ทิ้งไปเลย กินเนื้อให้เต็มได้เอง ระหว่างรอไอ้หมอนั่น ปั๊มเลือดรอ แม่งคือเนื้อแม่งเน่าไวมากครับ ส่วนการออกไข่ก็ออกไวมากเลยอะ โอ้แม่งหมดเลยเหรอเอง ไม่พอดิ ระหว่างรอมันตื่นเราไปหาเนื้อดีกว่า แม่งแสบมาก พูดไม่ทันขาดคำ <laughs> เอ้ย อะไรวะ อ๋อ ไอ้ ปลิง มา พี่หมู แล้วมอด เอ่อ มีของเอทานอลแล้วนะ มอดอะ ผมไม่รู้ว่ามัน จะดีไหม ต้องรอให้มันเข้าที่ก่อน เอทานอล เล่นได้แผนที่เดียว อ่ ไหนวะ มันต้องเนื้อน่องวะ หมอนี่เลเวลเท่าไหร่วะ ร้อยยี่สิบ <laughs> หมอนี่สิบห้าเอง งูไปไหนหมดอะ ปกติมีเต็มไม่ใช่เหรอ เอานี่ไง ไหล เนื้อน่องมาเองอะ เออห้าอันก็ได้ ไปละ จระเข้ก็หายหมดเลยอะ น่าจะโดนกระทืบหมดแล้วมั้งเอง เออแล้วเราเอาไอ้หมอนี่มาแล้วอานล่ะ อานมัน ยังไงวะเนี่ย ตื่นได้ละเอง อ่า เซอร์โค อย่าได้กลับบ้านนะเอง โอ้โหหนัง ได้กลับบ้านจริงครับ หนังกับ อะไรอ่ะ หนังกับ ซีเมนต์นะ อ่าผมว่าผมกลับบ้านดีกว่าวะ มา แม่งกลับบ้านมา เอ่อร้อยเจ็ดหก แรปเตอร์ร้อยเจ็ดหก อ่าไหนวะอ๋อนี่ อ่ะ mark ไว้ เออเอ็งรอข้าอยู่ตรงนี้ ข้าเอาไอ้หมอนี่ไป survey ก่อน มา เอ็งจะว่ายน้ำไวแค่ไหนวะ มันก็โอ้โหอยู่บนบกมันก็ไวเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ ไป โอ้โหเร็วกว่า โอ้โหไวกว่าสไปโนเห็นเห็นเลยอะ เออแบบนี้ดีเอง อะไร ปลา เฮ้ยสู้ไอ้หมอนี่ไหวไหมเนี่ย หรือว่าโดนมันกระทืบตายวะ ยี่สิบเองอะ ว่าไง พี่เบิ้มของเรา เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยสายปั่นนี่ว่า เออสายปั่น แดงแล้วว่ะ ปั่น เออสายปั่น จระเข้จอมปั่น งับ ปั่นมันเอง ปั่นมัน ร้อย สายปั่น ขอเลือด อ่าแล้วก็ damage มา เลือดมันฟื้นไวมากเลย เอาตัวง่ายๆก่อนดิไอ้เต่าดิ เอาดิ ปั่นหน่อยแม่เอง เออปั่นเต่า ปั่นเต่า ปั่นเจ้าเต่า เจ้าเต่าสู้กับไอ้งูนี่หว่า ไป ไป เต่ามีลูกนี่หว่า เฮ้ยช่างมันนะ เองน่าจะอยู่รอด เฮ้ย ไอ้หมอนั่นไม่ไหวมั้ง <laughs> ไอ้ข้างหน้าน่ะ Raptor อัลฟาครับ อัลฟาเราน่าจะไม่ไหวนะ โอ้เลเวลยี่สิบก็จริงอะ ไม่น่าได้ครับ เลือดเรายังน้อยอยู่อะ เออไปตรงบึงดิ ไม่เสี่ยงนะ อัลฟาแม่งกัดแรงแล้วถึกด้วยครับ ไป โอ้โหอย่างไวเลย ว่ายน้ำอย่างไวเลย เย็ดเคแม่ง เฮ้ยไอตัวแสบ อีกแล้วครับท่าน จิ้มดิจิ้มมันดิ สามรอบแล้วนะเองอะ แถวนี้ไม่มีอะไรให้งับเลยครับ มีแต่พี่เบิ้มอย่างเดียวอะ อะไรมา มันมาอีกแล้วครับ เอ้ยไม่โดน ไอ้น้อง อะไร อะไร อีกแล้วครับท่าน <coughs> ทำไมมันงับแม่นอย่างเงี้ย แม่งโคตรแม่นเลยอ่ะ อ๋อขออนุญาต อัพเลือดหน่อยดิ แม่งรองเท้าแตะ แม่งเอ้ย งับแรงไปไหนวะ บอกแล้วนะถ้าเราขี่ raptor raptor มันจะโดนลักพาตัวไปอะ แต่ถ้าเราขี่ไอ้ตัวใหญ่กว่ามันอะ มันจะลักพาตัวเราแทนนะ แม่งยังแสบอะ แม่งเลือดไม่เต็มอีกอะ เออ สำรองไปก่อนครับ ฟื้นช้ามากเลยเลือด นะพอก่อนก็ได้นะ เสียงอะไรอะ อะไรโดนกระทืบวะ เออช่างมันเถอะ ไป นี่ตัวอะไรอะ ตัวอะไรวะ เฮ้ย น้อง มาให้พี่งับซะดีๆ ตัวอะไรเอ่ยสลามันเดอร์ ตาย แม่งไวเกินมาก อยู่ในน้ำไวมากเลยอะ เฮ้ย พี่เบิ้มหรือเปล่าล่ะ ปั่น ปั่นพี่เบิ้ม ปั่นพี่เบิ้ม ปั่นดิ เออ ปั่นเหมือนเครื่องซักผ้าเลยอ่ะ นี่อะไรวะ เดี๋ยว งับหน่อย ดิมีโทรดอนนี่หว่า เฮ้ยไอหมอนี่มาอีกแล้ว เอ็ง เฮ้ยปั่นมันดู เออ มีเยอะไปไหนวะเองอะ งับมาดิเอง โอ้โหเต็มแน่เลย แม่งเอ่ย อะไร ปั่นมันดิ เออจอมปั่น ปั่น ปั่นหน่อยดิเอง ไม่ได้ครับ stamina หมด stamina หมด จระเข้มาอีกแล้ววะ แม่งอยู่แถวนี้ก็ได้ มีอะไรให้งับเยอะแยะ แม่งเราเกือบหลับแล้วเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยว่าไงน้อง รุ่นเดียวกันหรือเปล่าเองอะ คนละรุ่นหรือเปล่า ตายหมดเลยอะ เรียบร้อย น่าจะโดนพิษของไอ้หมอนี่วะ เออ น่าจะใช่นะ งับ เอา ไม่โดนเลยเนี่ย อะไร เออ เอ่อ อ๋อ damage ไปน้อง หวังว่าพี่คงไม่โดนลักพาตัวอีกนะ เอ่อ ลอง ว่ายเล่นแถวนี้ดิ มาอีกแล้วครับท่าน ตรงนี้แม่งเป็นที่ประจำเลยเนี่ย แล้วเราก็มาอีกครั้งหนึ่งครับ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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  แม่งเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว จะมางับข้าทำไมแล้วเนี่ย อะไร อะไร เออ เฮ้ย มันมาอีกแล้วครับ มันจะมาทำไมบ่อยจังวะ อันไง ไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวเราตายอ่ะ มันทำให้มึนงงนะ อะไร เฮ้ย ปั่นมาหน่อย เออ ต่างคนต่างปั่นวะ ปั่นเลยเอง เออ งับมัน งับมัน เออ จระเข้แห่งหนองบึงว่ะ <laughs> จระเข้แห่งหนองบึง มาบ เฮ้ย ไอตัวนี้แม่งไม่ยุ่ง มีตายครับ คาโน่นี่หว่า ไปลองงับคาโน่ดูดิ คาโน่มันหนีแล้วครับ แม่งไอ้งู แม่งตัวแดงเลยนะคาโน่ <laughs> หนีแล้วครับ หวัดดี หวัดดี เออ ไม่เคียมเลยเองอะ อะไร อะไรไอ้งู แม่งไอ้ตัวนี้มาอีกแล้ววะ เบื่อมันจริงๆแหละ แล้วเราทำอะไรมันไม่ได้นะ มานี่ดิ เดี๋ยวเองจะมางับข้าทำไมนี่ เออ แม่งต้องลงแทงสถานเดียวอะ แล้วเยอะซะด้วยนะแถวเนี้ย จระเข้ เฮ้ยเกะกะเว้ย เออ ปัน ปัน จอมปัน จอมปันแห่งอาร์ค ปั่น ปั่นแห้ง ปั่นแห้ง เฮ้ยเดี๋ยวเลี้ยวหน่อยเอง ปั่นแห้ง ปั่นแห้ง เรียบร้อย เออ เอาเราไม่งับละเอง หมอนี่เลือดแดงเลยวะ ไปดิ ข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นดิ อ๋อ stamina มันหมดนี่เอง อ่า ไป โอ้โห สมเป็นจระเข้ครับ ไวมากน้อง ในบึงนี้มีอะไรให้งับบ้างเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเอง ฝั่งนี้มีอะไรครับ อ๋อ ไม่มีอะไรเลย เออ มีแต่ตัวกีกี้ อืม โดนงับไปดิเอง เฮ้ย ไอตัวกินปลานี่หว่า ไอตัวนี้อีกแล้วว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห แม่งลอยผ่านหน้าไปเลย อะไร อะไร ปั่นมาหน่อยเอง เดี๋ยว อะไรวะ อะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย อะไรกันนักกันหนา ไม่ฆ่าจิ้มเหรอเนี่ย จิ้มแม่งเลย เออ ฆ่ามัน โป๊แล้วเนี่ย ท่อนล่างอะ แม่งเอ้ย แม่งแสบมาก เกาะแม่งแตกแล้ว โอ้โห รอบนี้เป็นกางเกงว่ะ เออ โอ้โห ไอ้หมอนี่เกือบน็อกครับ อ๋อ แล้วอะไรมันลดค่าสลบอ่ะ แม่ง ไอ้หมอนี่หลับไม่ได้นะเนี่ย มันมีพิษเหรอ เออ อาบ อาบ โอ้โห ร้อยยี่สิบเลยเหรอเอง เฮ้ย ปั่นมาหน่อยดิ เออ ปั่น ปั่นแห้ง ล้มไปหนึ่ง เดี๋ยว อะไรงับมาหน่อยดิ ตาย ตายไม่ตาย เออ โอเคเนี่ย ไป แม่งอยู่ใกล้น้ำไม่ได้ครับ เดี๋ยวโดนลักพาตัวอีกอะ แม่งเฉียวไปเฉียวมานะตะกี้ ไป พารซอ ไปไหนเอง ตายซะดีๆ เฮ้ย ไอ้ลิงนี่หว่าแม่ง เพิ่งจะเคยเห็น ไม่ได้ครับ งับไม่โดน แม่งช่างมันเถอะ เฮ้ย ฝั่งนี้แรปเตอร์วะ ไปก่อนแล้ววะ สู้ไม่ได้แน่ แม่งเราเสือกจะหลับอีก ไป ขึ้นมาจากน้ำแล้วครับ เฮ้ย ปิดท้ายจระเข้เจอกับ จระเข้ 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 รับจ้างซักอบรีดอ่ะ เฮ้ยรับจ้างซักอบรีด ปั่นแห้ง ปั่น ปั่น เฮ้ยเดี๋ยว สามตัวเลยเหรอวะ อ๋อมันมีลูกนี่หว่า เฮ้ยไอตัวนี้มา ชิบหายแล้ว เฮ้ยจระเข้เราหลับแน่วะ เฮ้ยหลับแน่ เดี๋ยวเอง เก้าสิบเลยนะไอหมอนี่ อะไร เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วมันหลับ ไอ้เข้เราหลับ เอ็ง หอก เจอหอกหน่อยเป็นไง หอก เอ็งอะ เดี๋ยว มานี่ดิเออ แม่ง หลับจนได้ แม่งเอ่ย เออ แม่งหลับ <laughs> นี่กบวะ เออช่างมันเถอะ อ่ะก็ลากันตรงนี้นะ <laughs> ก็มันหลับพอดีอะ เราทำอะไรไม่ได้นะนอกจากรอมันตื่น เออ อ่ะวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะ สำหรับการจับ Sarco จระเข้นั่นเอง